พี่น้องฟัง ก็อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงจากตื่นลาไปลานะคำแพง อย่าลืมดื้อกาตาเสียมดอยไว้คนไว้แจงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่แล้วเตรียมตัวครับผม งัดทางงัดทางงัดทางงัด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 งัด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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือแขกรับเชิญของเรานะคะเต้ยอธิบดี
เย้
และนี่คือรายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
โอ้โห เพลงมันมาก งัดกันทั้งเพลงเลย กี่ร้อยล้านวิวแล้วคะตอนนี้
ตอนนี้เข้าร้อยกำลังจะเข้าร้อยแต่ว่าฟัง
งัดทั้งงัด
เข้า140 ล้านครับอาจารย์ครับ
โอ้โห
ผม
ใช่ไหมพี่สามคนเนี่ยเอามารวมกันนะยอดวิวยังไม่ได้ครึ่งลูกเลย
ตลอดชีวิตการทำงานนะ
บะของเรายังไม่แรงเท่างัดนะ
โอ้โห
อะไรลองบะดิไหนลองดิอ่ะบะดิ
โอ้โหเมื่อกี้งัด
เฮ้ยเพื่อนนะเชฟบะเพื่อนหันหลังให้เต้ย
ครับผม
เต้ยจ๊ะไอ้ดามลูกเดี๋ยวแม่ละเสียวเดี๋ยวแม่ละเสียว เฮ้ยดามกีตาร์เนี่ย เชฟบะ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 
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้ง
ไม่ได้ สองเพลงนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้
อยู่ด้วยกันไม่ได้
อยู่ด้วยกันไม่ได้
สองเพลงนี้ไม่ควรอยู่ใกล้กัน
สองเพลงนี้ไม่ควรอยู่ด้วยกันเด็ดขาดต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราเลือกเต้ยมาเป็นแขกรับเชิญเพราะว่าเต้ยคือคนที่แต่งเพลงให้กับรายการผู้หญิงทำมาหากิน
จะบอกเต้ยว่าเชื่อไหมว่าคนพูดถึงเพลงรายการของเรามากคนชอบเพราะว่าติดหูก็ง่ายฟังแล้วก็ติดหูแล้วพี่แม่
ฟังแป๊บเดียวก็ร้องได้แล้ว
ร้องง่ายแล้วฟังแล้วเตะหูเลยทั้ง
รู้ไหมเขาแต่งกี่วัน
กี่วันจ๊ะ
ใช้เวลาแต่ง 3 วันครับผม
ใช่
ผมขอยกเครดิตให้กับพี่หนูแหม่มแล้วก็พี่ๆทีมงานด้วยกันละกันนะครับผมเพราะผมมีส่วนในการเขียนก็จริงอยู่แต่ว่าพล็อตเรื่องพล็อตเนื้อหาที่ต้องการอยากจะให้ สื่อออกมาให้ตรงกับรูปแบบของรายการนี้ก็คือพี่หนูแหม่มเป็นคนโยนพล็อตให้ตรงๆนะครับผมก็เลยเขียนตาม
น้องยังไงที่คุณแม่บีบ
ไม่ได้บีบอะไรเลยบอกเลยพิธีกรเนี่ยอยากได้ชื่อรายการผู้หญิงหากินแต่ทีเนี้ยถ้าผู้หญิงหากินออกไปอ่ะมันไม่ผ่านหรอกการพูดแบบทุกวันทุกวันผู้ชอบผู้หญิงหากินมันไม่ผ่านเต้ย พี่ไม่ได้เจตนาที่จะทำไปในแนวนั้น พี่แค่อยากได้คนเราต้องไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาที่เราพูดอยู่ทุกวัน แล้วก็บอกว่าเต้ยอยากให้ทุกคนภาคภูมิใจในอาชีพของตัวเองบรีฟเต้ยแค่นี้จริงๆแล้วก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้
จ้าที่แม่บีไปอ่ะนั่นคือคอนเซ็ปต์ของรายการแต่ว่าผู้หญิงหากินน่ะเฉยๆเนี่ยแต่งให้แม่3คนร้อง
อ๋อไม่ถึงนอกรอบ
หมายถึงนอกรอบ
แต่ได้ไหม
ก็จะยากๆหน่อยเพราะผมไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่ครับ ต้องไปหาประสบการณ์ก่อน
เดี๋ยวได้ที่บอกว่ายากเพราะหนูไม่มีประสบการณ์หรือว่ามันไม่เหมาะแล้ว
เอาจริงๆเอา
ได้ชอบท่อนไหนของตัวเองที่
ในเพลงเนี่ยที่หนูแต่ง
ผมชอบมากที่สุดเลยคือท่อนแรกเลยครับ
อย่าไปสนคำคนนินทากว่าจะโตมาเราต้องอยู่ให้ได้
อย่างที่บอกครับผมให้เราแคร์คนทั้งโลกมันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราไปจำทุกคำนินทาของคนอื่นอ่ะไม่ไปไหนครับผมชีวิต
มันก็อยู่อย่างนั้นแหละมันก็อยู่อย่างนั้นแหละ
ครับ
จริงเนาะไม่ได้เอาใจเต้ยนะพี่ไม่ได้เรียกแข้งเรียกขาเรียกใครเลยหนูนะ
แค่เรียกแข้งเรียกขา
ยิ่งมีน้อยอยู่
พี่ชอบทั้งเพลงอ่ะ
ชอบท่อนไหน
ชอบท่อนไหนจริงๆชอบทั้งเพลงเลยเพราะว่าความหมายของทั้งเพลงเนี่ยมันฟังแล้วมันใช่กับคอนเซ็ปต์ของเราเลย
ชอบท่อนไหน
จริงๆชอบทุกท่อนทุกวรรค
ไหนแม่เต้ย
มันโดนให้กำลังใจไง
ได้หมดเลย
คือตรงประเด็นเลยแล้วไม่ต้องแก้ด้วยนะพอเต้ยแต่งมานะเอามาฟังกันนะโอ้โหตอนนั้นเราอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์กันฟังเสร็จเต้นกันทั้งโรงแรมเลยอ่ะ
คิดเลยใช่ไหม
แต่
อะไรคะ
เจ้าของเพลงเราเนี่ยคนที่แต่งเนี่ยเห็นเต้ยอย่างนี้เนี่ยนะคะเด็กนอก เด็กนอก
นอกจากไหน
จะบอกว่าผมไม่ใช่เป็นแค่นักร้องอย่างเดียวครับผมเป็นเบาหวานด้วยเป็นเบาหวานด้วย
ไม่เอาไม่เอา
นี่ตลกนะเล่นคนเดียวนะไม่ต้องแบ่งใครด้วย
พอดีคุณแม่แต่งงานใหม่กับฝรั่งครับผมเป็นพ่อเลี้ยงที่เป็นคนชาวเยอรมัน
ไปตั้งแต่กี่ขวบ
ผมไปตอนจบป .6 ครับ
พูดดอยชได้ไหม
พอได้ครับ
ไหนลองซิลอง
ภาษาเยอรมันยากนะ
ยากมากครับผม Guten Tag, meine Damen und Herren. Mein Name ist อธิบดินทร์ชูปัญญา Herzlich willkommen สู่รายการของเรานะครับผม
เดี๋ยวอันหลังทำไม
อันหลังนี่รู้สึกว่าจะยากไปครับ บอกว่าเป็นการแนะนำตัวเบื้องต้นครับผมชื่ออธิบดินทร์ชูปัญญายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการของเรา
เวลาพี่ไปพี่เห็นก็บอกว่ามีตังกระเชิญมีตังกระเชิญมีตังกระเชิญ
ขอบคุณ
ครับ
นึกว่ามีตังก็เชิญ
มีตังก็เชิญ
คุณผู้ชมวันนี้ที่เราเชิญเต้ยมานะเราอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนที่ไม่อายทำกินเต้ยเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการทำมาหากินเขาอาจจะไม่ได้ขายข้าวขายของขายอาหารอะไรแต่เขาขายความสามารถและมันสมองของเขา
ผู้หญิงทำมาหากิน
อย่าไปสนคน
ชีวิตนี้อย่าหวังพึ่งใครหยาดเหงื่อที่ไหลคือความภูมิใจของเรา หนักแค่ไหนก็ไม่ ยพ้น เพราะความจนมันยิ่งน่ากลัว สู้จริตไม่ได้ทำความชั่วไม่ต้องอายไม่ต้องกลัว เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
สั้นๆได้ใจควา
นั่งเอาเก้าอี้หน่อยเก้าอี้หน่อยเดี๋ยวเต้ยหงายไป
ม
เดี๋ยวขอเก็บ ไข่ม้าไข่ม้า
หาไม่
เต้ยจ๋าพี่ต้องถามนิดนึงแบบเรียนต่างประเทศก็มาแล้วด้วยนะ
ครับผม
อย่างน้อยก็ได้ซึมซับ
ทำไมแบบเต้ยก็ยังแบบคงชอบแบบลูกทุ่งอีสานนะ
นั่นสิ
แปลกพี่แปลกใจตรงเนี้ยไปอยู่เมืองนอกเมืองนาตั้งนาน
ที่จริงผมว่ามันน่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมมาชอบเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า เราโตที่ภาคอีสานเราโตที่บ้านนอก
ครับ
สภาวะแวดล้อมที่เป็นบ้านของเรา ผมว่าผมฟังเพลงมาเยอะที่เป็นเพลงอีสานจากจุดจุดหนึ่งเราต้องเปลี่ยนทันทีกระทันหันเราไปอยู่ท่ามกลางเพลงร็อกเพลงฮิปฮอปเพลงป๊อป มันยิ่งทำให้เรารู้ว่ามันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่เรายิ่งฟังยิ่งไม่ใช่ครับ
แสดงว่าช่วงเวลานั้นที่อยู่ต่างประเทศอะ
ครับ
กับบรรยากาศบ้านนอกเราพอมันเปรียบเทียบแล้วทำให้เราคิดถึงบ้านใช่ไหม
คิดถึงบ้านน่าดูเลยมั้งนะ
ใช่ครับผมพอเวลาฟังเพลงลูกทุ่งแล้วมันทำให้เรานึกถึง เถียงนากระท่อมปลายนาบ้านผมทำให้ผมนึกถึงวัวนึกถึงควายทุ่งนาอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันนึกถึงบ้านมากกว่าที่เราจะไปฟังเพลงฮิปฮอปอะไรคือเพราะครับแต่ว่ามันไม่ได้เข้ามาอยู่ในนี้ใช่ครับ
มัน ไม่กินเข้าไปในใจ
ใช่ครับ
แต่เขารักมันเกิดมากเลยนะ
ใช่
ความรัก
อยู่ที่นู่นพอเราอยู่ในช่วงเวลาระยะเวลาที่เราอยู่ 5-6 ปีอะ
ครับ
เพลงที่ฟังบ่อยที่สุดเพลงอะไร
ถ้าเป็นเพลงแรกเลยที่ผมจำได้ขออนุญาตเอ่ยก็แล้วกันครับก็คือของพี่พีเสดิร์ดครับผม
จ้ะ ได้เลย
เพลงอะไรฮะจีหอย
ก็คือเพลง
ลูกทุ่งอีสานคุณแม่
ใช่ครับผมเพลงจีหอยเพลง สาวกระโปรงเหี่ยนพวกนี้ครับผม
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆมาแกล้มพ่วมกันสาวกระโปรงเหียนมือนี่ไปเรียนแล้วบ่ไปฮอดโรงเรียนบ่นอหรือแม่นไปรอ ผู้บ่าว
เต้ยเริ่มแต่งเพลงแรกของเต้ยเลยเพลงอะไรจ๊ะ
เพลงแรกจริงๆนี่ชื่อว่าเพลงไอ้สิรับน้องได้บ่อนะครับก็มา
ใครร้องใครร้อง
ของพี่กิ๊กศิรินภาครับก็มาถึง หลายล้านอยู่เหมือนกันแต่มันก็ยังไม่ถึงจุดที่เหมือนกับว่าทำให้คนในวงการลูกทุ่งอินดี้ครับผมที่รู้จักเรา
เต้ยมาแต่งแบบว่าแต่งเพลงเป็นอาชีพได้ไง
ผมเคยไปประกวดร้องเพลงครั้งหนึ่งครับพี่หนุ่มแล้วผมโดนตัดสินให้แบบ ตกรอบแรก
ทำไมอ่ะ
ด้วยความที่ตอนนั้นคณะกรรมการเขาบอกว่าคุณร้องเพลงแล้วแบบ เหมือนมันไม่ใช่คุณมันไม่เข้ากันเลยอะไรประมาณนี้ครับผมจำได้ตอนนั้น
หนูไปร้องเพลงอะไรลูกเป็นลูกทุ่ง
ใช่ครับผม
ภาคกลาง
เป็นลูกทุ่งอีสานนี่แหละครับแต่พอดีว่าเสียงเรามันไม่เข้ากับเพลงอะไรเงี้ย
เพลงนั้น
ผมก็เลยมีความรู้สึก ในใจว่า ถ้าเราร้องเพลงคนอื่นเนี่ยมันทำให้เกิด ข้อเปรียบเทียบ
อ๋อ
มันทำให้คนว่าให้เราได้งั้นถ้าเกิดเรามีเพลงเป็นของตัวเองเนี่ยถ้าเกิดเราร้องไม่ดีก็ไม่มีใครสามารถพูดได้เพราะเราอาจจะตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้
เพราะมันเป็นเพลงของเรา
ใช่เพราะมันเป็นเพลงของเรา
โมโหก็เลยแต่งเองนี้
ประมาณนั้นครับ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเขียนเพลงครับ
แต่เขาคิดถูกนะพี่แหม่มเหมือนเขาเริ่มที่จะเป็นต้นฉบับเขาเรียกว่าเป็น
เขาหาตัวเอง
ครับ
เขาหาตัวเอง
เพราะว่าถ้าไปร้องเพลงคนอื่นก็เป็น cover บางทีมันมีข้อเปรียบเทียบ
ครับผม
ใช่
แล้วต่อจาก ไอ้สิฮับน้องได้บอแล้ว
ครับผมพอดีเพลงนี้พอหลังจากที่ปล่อยเพลงนี้ก็คือมีหลายเพจเขาก็แชร์กันนะครับเพจที่เกี่ยวกับ อีสานนะครับผมเขาก็แชร์กัน
มีคนติดต่อเต้ยมา
ใช่ครับผมก็เลยมีคนแรกเลยก็คือพี่บอยพนมไพรแกมีอาชีพเป็นช่างกล้องครับผมแกบอก ผมอยากมีเพลงของตัวเอง
ก็เลยให้เต้ยแต่งให้เหรอ
ครับช่วยเขียน เพลงที่เกี่ยวกับความอกหัก แล้วเกี่ยวข้องกับ Facebook ให้ผมหน่อยได้ไหม
แค่นี้
ครับ
พูดบอกน้อยกว่าฉันอีกนะ
สองคำก็คืออกหักแล้วก็ Facebook
เกี่ยวกับ Facebook คนกำลังนิยมกัน
ใช่ครับช่วงนั้นครับผมก็ Facebook ก็ต้อง status อกหักนี่ก็คือต้องโดนทิ้งภาษาอีสานก็คือถึกทิมรวมกันแล้วผมก็เอาสองคำมารวมกันคือ status ถึกทิมครับเพลงนี้แจ้ง
อะไรนะอะไรนะ
status ถึกทิม ถึก
โดนทิ้งนั่นแหละ
ทิมนี่ไม่ใช่ที่ทิมแบบนี้ ทิมนี่คือทิ้ง
ถึกทิ้ง
ครับผม
status ถูกทิ้ง
ถูกทิ้งครับผม
มันร้องยังไงอ่ะ
status ของคนถึกทิมน้องอ่านแล้วยิ้มแต่นางไห้ ครับผมเพลงนี้ประมาณ
ดังค่ะเพลงนี้กี่ร้อยล้าน
ประมาณ160 ล้านครับผม
เขาอยู่เบื้องหลังเพลงดังๆหลายเพลงมากเลยนะเต้ย อะไรบ้างอีกที่ดังๆอีกลูกมีอะไร
ก็เท่ากับว่าคุณบอยนี่เป็นใบเบิกทางเลยว่า
ใช่ใช่ครับผมหลังจากพี่บอยก็มี
แจ้งเกิดเราเลยอะนะ
ประมาณนั้นครับผมเหมือนเริ่มมีคนรู้จักบ้าง
อีกเพลงนึง
มีเพลงทดเวลาบาดเจ็บ
ใช่อันนี้เป็นเพลงล่าสุดของพี่บอยครับผม
นี่ก็เป็นร้อยล้านวิวแล้วนะ
ครับผมเพลงนี้
300 ล้านวิว
บ้าบอ
300 ล้านวิวมันยังไงมัน
ห้องให้ฟังจังหน่อยนะ
ชดได้บอชดเวลาอีกแน่ได้บอ รู้สึกว่าเสียงจะหายรู้สึกว่าเสียงจะหาย
เท่าที่จำได้บอยมันร้องมาอย่าง
ร้องหลายเพลงแล้ว
แกอยากได้อะไร
ตกคีย์หรือเปล่า
นี่ไงถ้าเราร้องก็จะไม่ได้300 ล้าน
ครับผม
เราเขียนให้คนอื่น
คุณแม่
ถ้าเกิดผมตัดสินใจร้องเองวันนั้นนี่คือแบบอาจจะไม่ได้มานั่งตรงนี้ใช่ไหมครับพี่
ได้รางวัลอ่ะได้รางวัลอะไรได้รางวัลอะไร
เพลงนี้ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ปีล่าสุดครับผม สาขาที่เกี่ยวกับเพลงประกอบภาพยนตร์
รู้สึกยังไงอ่ะ
ก็ มันเหมือนฝันนะครับพี่หนุ่ม
วันนั้นที่พี่มอบให้ใช่ไหม
ใช่ครับผมถึงบอกว่า เป็นครั้งแรกที่เจอ
ดิฉันจำได้แล้ว
เมื่อไหร่
นะเมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ใช่ฉันจำคุณไม่ได้คุณตัวเล็กกว่านี้เยอะเลย
นี่เต้ยแต่งให้ใครเป็นร้อยล้านวิวทั้งนั้นเลยนะ
ครับผม
พี่ล่ะเต้ย
ให้สไตล์ไปสิให้สไตล์ไปสิ
ให้พอดเข้าไปสั้นๆ
ให้พอดเข้าไปหน่อยให้เขาพอดอ่ะ
คือ
พี่ตั๊กคือ
พี่อยากได้ประมาณว่าพี่อยู่กับผัวคนนี้มานานมากแล้วเบื่อแล้วพี่อยากมีผัวใหม่
ยากไหมอย่างนี้
อันนี้เป็นพล็อตหรือว่าเป็นเรื่องจริงนะ ยังสงสัยอยู่ มีบางอาจครับผม
ทางโน้นเรื่องจริงเอาเรื่องจริงอีกสักเรื่องไหม
เรื่องยังไงฮะ
อยู่มาจะ50 ปีกูยังหาผัวไม่ได้เลย เอาไงดีเอาไงดีเพลงแบบนี้เอาไงดี
ให้เวลาเต้ยนะ
โสดนานมาก
เป็นโสดมานานแล้วแล้วอะไรเงี้ย ทำไมผู้ชายมึงหายไปไหนหมดเลย
พี่หนุ่มแบบที่แรกผมฟังชื่อพิธีกรนี่ผมโอ้โหแบบมันเป็นความปรารถนาเลยครับระดับไม่แต่ระดับปรมาจารย์แต่พอมานั่งตรงนี้ผมรู้สึกว่าผิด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 
เดี๋ยวก่อนแต่ตอนแรกเนี่ย
ครับ
ได้ค่าเพลงเท่าไหร่และตอนนี้
ตอนแรกเลยนะแรกเลยน้องเต้ย
เพลงแรกผมขายในราคา 3,000 บาทครับผมขาย
พี่ให้ 5,000
ตอนนี้เขาเป็นแสนแล้ว
เหรอ
นั่นสมัยก่อนถ้าเกิดแต่งให้พี่แต่พี่ไม่มีตังค์ให้พี่ให้เต้ยเป็นอย่างอื่นได้ไหม
เกลียดหน้าเธอมากนะ
แหม ทำหน้าขนาดนี้รู้แล้วได้อะไร
น้อยคนนะที่จะรวยนะนักแต่งเพลงพี่สังเกตไหม แต่ว่า
เขาเก็บลิขสิทธิ์ทีละเล็กละน้อย
ใช่เต้ยอะสิเต้ยอะตัวเนี้ยเต้ยยุคนี้ด้วยอะ
ได้เฉพาะลิขสิทธิ์
ผมไม่รวยครับผมเพราะว่า ผมปล่อยให้ ถ้าเกิดเป็นการแสดงสดผมไม่เก็บลิขสิทธิ์แม้แต่บาทเดียวสามารถ
ไม่ถึงใครไปร้องก็ได้ไง
ใช่ครับผมทั้งงัดทั้งงัดทั้งของห้างไม่เก็บสักบาทครับ
เขาทำบุญนะเนี่ย
พี่เอาเพลงงัดทั้งงัดไปร้องหน้าเวทีได้ไหม
ได้ครับผมได้ครับ
งั้นเปลี่ยนกัน
งั้นน้องเอาผีจับหัวของเขา
จับหัวไปไหม
ไปร้องได้
ใช่กลัวแต่ไม่กล้าหนีฝันร้ายหรือว่าฝันดีฝันมาเป็นปี
เอาละ
หัว
เอาดนตรีด้วยไหมครับอาจารย์
เต้ยเป็นเด็กคนหนึ่งที่ เรียนเก่งมากนะ เต้ยจบเกียรตินิยมอันดับ2จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เฮ้ย
พูดแล้วเขิน
จริงเหรอเต้ย
ครับจริง
ทำไมอ่ะเขินทำไมอ่ะ
เขินว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกเราไม่ <laughs> คิดว่าเราจะแบบได้เกียรตินิยมอะไรประมาณนี้คุณแม่
อยู่เมืองไทย
เราดังมาก
คุณแม่อยู่ที่เมืองไทยครับคุณแม่ก็หน้าบานเลยครับผมก็คือเหมือนเป็นคนดังประจำหมู่บ้านนะครับคุณแม่ด้วยความที่ครอบครัวเราพ่อกับคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่ผมเด็กๆก็คือเหมือนคนก็ชื่นชมว่าเขาเลี้ยงเรามาโดยที่เราไม่ได้เป็นเด็กที่มีปัญหาหรือว่า นำมันมาเป็นปมด้อยใช่ครับผมก็คือเราก็สามารถ อยู่ได้ขอแค่เราแบบตั้งใจทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ
ผู้หญิงทำมาหากิน
ค่ะพี่ไอถามหน่อย
ครับผม
วิธีการเทคนิคการแต่งเพลงเนี่ยเราใช้ทริคแบบไหน สมมติใบไม้ร่วงปั๊บ
ครับผม
เต้ยสามารถแต่งได้เลย
ประมาณนั้นครับถ้าเกิดเรามีความรู้สึกอยากจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องใบไม้
มันแล้วแต่อารมณ์ด้วยนะ
ใช่ครับผม
เรามีเซนส์ไหมว่าเพลงนี้จะต้องดัง
ถ้าเกิดผมรู้ว่าเพลงไหนจะดังผมไม่ขายผมจะเก็บไว้เลย
นี่แล้วว่าเต้ยน่ารักมากเลย มือเวลาเอามาป้องปาก นึกว่าไส้กรอก หิวเลยอ่ะนึกว่าไส้กรอก
มือยังขนาดนี้นะครับผม
แล้วอะไร
เท้าจะขนาดไหน ไม่มีอะไรครับ
แล้ววิธีคิดคำล่ะคำที่แบบว่าออกไปจะต้องติด
มันโดน
โดนให้มันติดปากติดหูอะไรอย่างเงี้ย
จะให้คำที่มันติดหูจำง่ายๆเนี่ยเราต้องดูตลาดก่อนครับคำไหนที่เขาใช้ในปัจจุบันเยอะๆครับคำนั้นจะเป็นคำที่จำง่ายที่สุดครับ
เต้ยสามารถที่จะเป็นอาชีพอื่นก็ได้ แต่ทำไมเต้ยที่จะมาเลือกเป็นอาชีพคนแต่งเพลง
คือทุกอาชีพเนี่ยมันถ้าเราเอาจริงเนี่ยมันหาตังค์ได้หมดมันจะมีสักกี่คนที่ได้มีโอกาสทำในอาชีพที่ตัวเองรักแล้วก็ได้เงินด้วย ครับผมว่าผมอาจจะ โชคดีกว่าคนอื่นตรงที่ว่าผมได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็มันสามารถหารายได้ได้ทางนี้ผมก็เลยคิดว่าขออยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่า
นิดนึงครับเต้ย
ครับผม
แล้วเต้ยได้มาเป็นนักร้องเนี่ยที่มีชื่อเสียงได้ยังไง
ผมก็ขายเพลงปกติแล้วมันมีเพลงหนึ่งที่มันมีเนื้อหาค่อนข้างแรง
ค่ะ
ครับผมแล้วน้าผมบอกเฮ้ยอย่าขายนะเพลงนี้
เพลงนั้นคือ
ชื่อว่าเพลงของห้างครับผมในเพลงมันจะมีเนื้อหาที่เปรียบผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำนิสัยไม่ดีครับผมอันนี้ให้ฟังเป็นคติสอนใจให้ฟังเป็นศิลปะเตือนใจว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงนิสัยแบบนี้นะคุณก็ไม่ได้แตกต่างจากของเก่าหรือว่าของห้างที่มันไม่มีค่าไม่มีราคา
เปรียบดิ
ก็เลย
ก็ไม่ได้
ไม่มีใครร้อง
ใช่ครับผมมันเนื่องจาก
มันแรง
ใช่ครับตอนนั้นมันแรงครับผมก็เลย
เต้ยร้องเองเลย
ใช่ครับน้าผมบอกอ่ะมีเงินให้ก้อนหนึ่ง ให้ตังค์10,000
ไปทำซะ
ไปทำซะเพลงนี้ผมก็เลยไปทำเพลงนี้
เขาชอบเหรอ
ใช่ครับน้าชอบเพลงนี้
โดนไหม
ก็
ยอดวิว
แป๊กหรือโดนเอา
100 ล้านครับผมเพลงนี้เป็นเพลง
เอาไมค์มาให้
ต้องฟังแล้วล่ะ
เต้ยร้องให้ฟังหน่อย
สวยแค่เพียงภายนอกแต่ข้างในแสนเน่าให้มาเอาของเก่าไปอยากได้ เจ็บมาเพียงพอแล้วกับผู้หญิงหลายใจเชิญตัวต่อไปแบกกันใจให้เธอเลี้ยงโอ้ ผู้หญิงของห่าง
เพลงดังตัวดังชีวิตเปลี่ยนไปไหม
ยังเหมือนเดิมครับผมยังรักในเสียงเพลงเหมือนเดิมผมยังมองมันเป็นศิลปะเหมือนเดิม
ความเป็นอยู่
แต่เรื่องความเป็นอยู่เนี่ย มันก็ดีขึ้นนะครับมันทำให้คนรู้จักเราว่าเราไม่ใช่คนที่ไม่ดีนะเราอยู่ตรงเนี้ยงานเนี้ย อาจจะมีหลายคนดูถูกว่ามันไปไม่ถึงฝันมันอาจจะทำไม่สำเร็จแต่ผมว่าวันเนี้ยผมทำอาชีพเนี้ยครับที่เขาบอกว่าเต้นกินรำกินหรืออะไรก็ช่างครับ ผมว่าถ้าทุกคนตั้งใจมุ่งมั่น แล้วก็ทำมันแบบมันไม่ได้เดือดร้อนใครครับ ผมว่าทำไปเถอะทุกอาชีพมันทำให้เกิดผลกำไรหมดครับ
ทุกอาชีพ
มันทำให้เรานึกถึงอะไรไหมรู้อะไร
ใช่
รู้อย่างเดียว รู้ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล
เนอะถึงแม้ว่าเราจะรู้แค่อย่างเดียวก็ตาม
ถูกเนี่ยเห็นไหมมันเลี้ยงเราได้
ใช่
เออเนี่ยเต้ยเป็นตัวอย่างเลยนะ
เต้ยมีอะไรแนะนำไหมน้องๆ รุ่นใหม่ๆ
เนาะ
ของแบบนี้มันมีเป็นรุ่นๆเนาะพอรุ่นใหม่มาเขาอยากจะรวยอยากจะทำงานแบบเต้ยได้อย่างเงี้ย
ทั้งนักร้องทั้งนักแต่งเพลง
แต่งเพลง
คือจะทำอะไรก็ช่างนะครับผมอย่างถ้าใครที่ชอบในทางเส้นทางเดียวกันกับผม
ค่ะ
นะครับก็คือเพลงอย่างเงี้ยคุณต้องขยันมากกว่าคนอื่น ผมก็ไม่ได้เกิดมามีอะไรที่เกินมากกว่าน้องๆที่มารุ่นหลังอะผมก็มีอวัยวะทุกสิ่งทุกอย่างเท่าเขา แต่ผมฟังเพลงเยอะกว่าเขา ผมศึกษาฟังหลายเพลงสไตล์ ผมฟังเยอะกว่าเขา ผมใช้เวลากับการอยู่กับเพลง กับดนตรีเยอะกว่าเขาพูดง่ายๆก็คือถ้าเราอดทนมากกว่าคนอื่นครับผมมันสำเร็จหมดทุกอย่างนะครับในความคิดส่วนตัวของผม
บอกเงิน
ยอดเลยอ่ะ นี่คือคนที่แต่งเพลงให้กับรายการ ผู้หญิงทำมาหากินของเรา
ขอบคุณค่ะเต้ย
พวกเราทุกคนก็อยากจะตอบแทนความดีของเต้ยนะคะ ในฐานะที่เต้ยเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นหลังๆนะคะ ก็อย่างที่บอกเต้ยบอกอะรู้อย่างเดียวแต่รู้ให้เชี่ยวชาญไปเลยเพราะฉะนั้นเต้ยเนี่ยชีวิตของเต้ยเข้ากับคำคมของเราในวันนี้
ครับ
เราอยู่
สาระจะมาตอนนี้ใช่ไหมครับ
สาระแล้วเต้ย
โอ้ไม่
ฝากไว้นะคะกับคำคมของเราในวันนี้นะคะ รู้อะไรไม่สู้ รู้เงี้ย
รู้งี้ไม่ทำไม่รู้ว่ารู้งี้ไม่ทำรู้งี้ไม่ทำ
รู้งี้ทำไปแล้วรู้งี้ไม่ทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
หากินทำมาหากิน ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ